นี่คุณ จู่ๆคุณจะมาขึ้นราคาแบบเนี้ย มันไม่โกงไปหน่อยเหรอ
ก็ถ้าคุณอยากให้ฉันแกล้งเป็นแฟนคุณ ก็ต้องจ่ายค่าจ้างให้ฉันเพิ่มสิ รวมทั้งหมด วันละสามพันบาท ไม่งั้นก็ไม่ต้องมาคุยกัน
เออเออ สามพันก็สามพันแต่คุณอย่าให้แม่กับพี่สาวผมจับได้นะ ว่าเราหลอกเป็นแฟนกันอ่ะ ไปเถอะ
หรือว่า เออ หรือว่า เราจะบอกแม่ไปว่า วันนี้เราสองคนไม่ว่างคะ ไว้ค่อยไปเยี่ยมท่านวันหลังก็ได้
ซี
แต่ว่า แม่ของฉันเขา
ไม่เป็นไรหรอกนะมีผมอยู่ทั้งคน คุณไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น
ค่ะ แม่คะ หนูกลับมาแล้วค่ะ แม่คะ นี่พี่ฟูค่ะ เออเป็นแฟนหนูเองค่ะ
เออคุณป้าของฝากเล็กๆน้อยๆครับ
มามาไปนั่งกันก่อนเลย สี่ ยังไม่รีบไปเทน้ำให้คุณฟู่เขาอีก พูดยิ้มบื้อเลยได้ ไปเซ เออฟู่ที่บ้านของฟู่อ่ะทำกิจการอะไรหรอ แล้วฟู่อ่ะ มีพี่น้องกี่คนล่ะ
แม่คะ แม่จะถามเรื่องพวกนี้ทำไมกัน
ทำไมจะถามแค่นี้มันไม่ได้หรือไงแกนี่มันจริงๆเลยนะ เออแล้วเดี๋ยววันนี้น้องชายแกเขาจะพาแฟนมากินข้าวแล้วก็มานอนค้างที่นี่นะ เดี๋ยวแกขึ้นไปทำความสะอาดห้องให้น้องชายแกด้วยล่ะ รีบไปทำตอนนี้เลยนะ เนี่ยน้องน้องชายแกจะมาละ
ค่ะ
กลับมาแล้วครับแม่
ที่แท้ก็สองคนนี้เอง
ถ้าอยากให้ฉันแกล้งเป็นแฟนคุณ คุณก็ต้องจ่ายค่าจ้างฉันเพิ่มสิ รวมทั้งหมด วันละสามพันบาท ไม่งั้นไม่ต้องมาคุย
อ้าว กลับมาแล้วเหรอจ๊ะลูกชายสุดที่รัก
แม่ครับ นี่แฟนผมเองครับน้องสา
สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีจ้า อืมแฟนลูกชายแม่นี่สวยไม่เบาเลยนะลูก
นั่นพี่เขยใช่ไหมครับแม่
อืม
หวัดดีพี่เขยสิ
สวัสดีค่ะพี่เขย
สวัสดีครับ
เออกับข้าวมันเสร็จแล้วว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปคุยต่อกันที่โต๊ะกินข้าวกันแล้วกันเนาะ ไปไปลูกไป
ไก่ย่างมาแล้วค่ะ
สี่ เดี๋ยวเธอไปตักข้าวแล้วก็ไปกินหลังบ้านนะ ตรงเนี้ยโต๊ะมันเต็มแล้ว
ไหนๆพี่ก็ยืนแล้ว ไปตักข้าวมาให้ผมถ้วยหนึ่งสิ
นี่ นายก็อยู่ใกล้ครัวแค่นี้เองก็ไปตักเองสิ นั่งอยู่นั่งนี่นะ
ของแค่นี้ก็ไม่ได้ ไม่มีน้ำใจ
มามากินข้าวกันนะ เธอไม่กินเนื้อสัตว์ไม่ใช่เหรอ อ่ะเนี่ย ของโปรดที่เธอชอบกิน อุสาจ้า อุสาชอบกินไก่ย่างใช่ไหมจ๊ะ กินเยอะนะลูก
ขอบคุณค่ะคุณป้า เอ่อ คุณป้าคะ คือว่า หนูกับพี่แม็กวางแผนเรื่องแต่งงานกันค่ะ แต่ทางบ้านหนูอ่ะ คุณพ่อกับคุณแม่ท่านบอกว่า ยังไงซะก่อนที่จะแต่งงานอ่ะ ก็ต้องมีบ้านในเมืองสักหลัง
แต่บ้านในเมืองอะราคามันตั้งห้าหกล้านใช่ไหมลูก
แม่ครับ แต่พี่ซีมีเงินนะครับ
เงินของพี่ที่มี พี่ก็ให้แม่ไปหมดแล้ว และตอนเนี้ยแม่ก็ใช้หมดแล้วด้วย
นี่พี่ทำงานมาสองปีแล้วนะครับ จะไม่มีเงินเก็บบ้างเลยเหรอ จะว่าไป พี่ก็ยังมี
นี่ แกไม่ต้องไปหวังอะไรจากพี่เขยแกเลยนะ ถึงเขาจะมีเงินเนี่ย มันก็เป็นเงินของเขา ไม่ใช่ธุระโครงการอะไรของเขาที่จะมาซื้อบ้านให้แก
คุณแม่คะ แม่หนูยังบอกอีกนะคะ ถ้าไม่มีบ้านในเมืองสักหลังอ่ะ จะไม่ยอมให้หนูแต่งงานกับพี่แม็ก
แม่ครับ แม่ดูพี่สิครับ ผมเป็นน้องชายแท้ๆพี่เขายังไม่อยากช่วยผมเลย ผมว่ามีหวังตระกูลเราคงไม่มีทายาทสืบสกุลแล้วล่ะ
สี่ แกเป็นพี่สาวแท้ๆของเขาเนี่ย ทำไมแกจะช่วยเหลือน้องสักอย่างเนี่ยมันจะไม่ได้หรือไงฮะ
คุณป้าคะ ซื้อบ้านทั้งทีอ่ะก็ต้องซื้อหลังใหญ่หน่อยนะคะ คุณป้าจะได้ไปอยู่ด้วยกัน ถ้าถึงตอนนั้นน่ะ หนูจะเป็นคนดูแลคุณป้าเองค่ะ
ใช่แล้วครับแม่
เห็นไหม ก็คงจะมีแต่ลูกชายฉันนั่นแหละที่กตัญญูกับฉันน่ะ ส่วนแกนะ เลี้ยงหมาก็ปืนก็สุกกับปาก อ่ะมามากินข้าวกินข้าวมาเร็ว
แต่แม่คะ ตั้งแต่เล็กจนโต หนูได้ใส่เสื้อผ้าเก่าของคนอื่นตลอด ของเล่นของน้อง แม่ก็ซื้อใหม่ให้ทุกวัน หนูเนี่ยไม่เคยมีของเล่นเป็นของตัวเองสักชิ้น และตอนหนูเริ่มทำงาน ก็ต้องส่งค่าเทอมให้น้อง เงินเดือนของหนู หนูก็ใช้เดือนละแค่ไม่กี่พัน แต่รองเท้าของน้องเนี่ยคู่ละเกือบหมื่น หนูทำดีเท่าไหร่ แม่ก็ไม่เคยพอใจในตัวหนู
แล้วใครแกเกิดมาเป็นพี่ล่ะ ในเมื่อแกเกิดมาเป็นพี่แกก็ต้องเสียสละให้น้อง
แล้วถ้าน้องเกิดก่อนหนู แม่จะทำแบบนี้กับหนูไหมคะ
ถ้าน้องแกเกิดก่อนนะเหรอ ฉันก็ไม่มีแกไง แล้วถ้าแกไม่ช่วยน้องแกซื้อบ้านแล้วก็ แกก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ฉันไม่มีลูกอย่างแก
ไม่มีทาง
ปีกกล้าขาแข็งแล้วใช่ไหม
ก็แค่บ้านหลังเดียวอะครับ อย่าว่าแต่หลังเดียวเลยครับสิบหลังก็ยังได้
งั้นพี่ก็ซื้อให้เราสองคนสิคะ
เรือนหอของพวกคุณสองคนเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับผมไม่ทราบ
ทำเป็นคุยโว รถหรูที่จอดอยู่หน้าบ้านน่ะสงสัยว่าคงเช่ามาแน่เลย
ใครกันแน่ ที่ถูกเช่ามา
ก็ถ้าอยากให้ฉันแกล้งแฟนคุณ คุณก็ต้องจ่ายค่าจ้างฉันเพิ่มสิ รวมทั้งหมด วันละสามพันบาท พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ นี่พี่จะหาว่าฉันถูกเช่ามางั้นเหรอ ถ้ากล่าวหากันแบบเนี้ยฉันขอตัวค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู ใจเย็นก่อนก็ค่อยคุยกันลูก
แม่ครับ ผมจะแต่งงานกับน้องสาคนเดียวครับ ถ้าชาตินี้ผมไม่ได้แต่งงานกับน้องสา ผมก็จะไม่แต่งงานแล้วครับแม่
ใจเย็นก่อนนะหนู แล้วก็เรื่องเรือนหอของเธอทั้งสองคนน่ะเดี๋ยว รอไว้ก่อน ส่วนเธอสองคนน่ะเมื่อไหร่จะแต่งงานกัน แล้วค่าสินสอดจะว่าไง ฟูก พ่อของซีเขาก็จากซีไปตั้งแต่ซียังเล็ก มันไม่ง่ายเลยนะ กว่าที่แม่จะเลี้ยงซีจนโตและเป็นคนดีขนาดนี้ ถ้าจะให้แม่ยกลูกสาวให้เธอฟรีๆ คงเป็นไปไม่ได้
คุณแม่มีอะไรก็พูดมาตรงๆเลยดีกว่าครับ
ถ้างั้นฉันก็จะไม่อ้อมค้อมแล้วนะ ลูกชายฉันน่ะกำลังจะแต่งงาน แต่ก็ยังขาดเงินอีกห้าล้าน แล้วถ้าลูกสาวฉันแต่งงานเข้าบ้านเธอไป เขาก็ต้องไปเป็นคนในครอบครัวของเธอ ต้องคอยไปรับใช้ ครอบครัวของเธอตลอดไป ฉันว่าเงินห้าล้านเนี่ยนะ คงไม่แพงหรอกมั้ง
แม่คะ ถ้าแม่พูดแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าแม่ขายลูกสาวกินนะคะ ถ้าเกิดว่าให้แม่ไปห้าล้าน แล้วต่อจากเนี้ยหนูจะใช้ชีวิตต่อยังไงคะ
พี่เงียบไปเลยนะ แม่บอกแบบไหนก็แบบนั้นสิ
ใช่ ก็แค่ห้าล้านเอง ทำไมแฟนแกก็จะให้ไม่ได้ แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่า แฟนแกเขาจะให้หรือไม่ให้ และเขาจะสำคัญตัวแกมากน้อยแค่ไหน
ใช่ ผมเพิ่งเข้าใจก็วันนี้แหละครับว่า ทุกครั้งที่ผมชวนซีกลับบ้าน ซีถึงไม่อยากกลับมาที่นี่
พูดจาดีๆหน่อยนะ นี่ฉันแม่ซีนะ
ถ้าคุณดีต่อซี รักซีเหมือนกับน้องชายเขา อย่าว่าแต่เงินห้าล้านเลยครับ สิบล้านผมก็ให้ได้ แต่ตอนนี้ อย่าว่าแต่ห้าล้านเลย บาทเดียวก็อย่าคิดว่าจะได้ไปจากผม ไม่ใช่ว่าผมไม่รักซีนะครับ แต่พวกคุณต่างหากล่ะ ที่ไม่คู่ควรกับสิ่งที่ขอมา
แม็ก รอให้คุณซื้อบ้านได้เมื่อไหร่อ่ะค่อยโทรมาหาฉันนะ
ที่รัก ที่รักเดี๋ยวสิที่รัก แม่ครับ ถ้าผมไม่ได้แต่งงานกับสาก็เพราะพี่ซีคนเดียวเลย
ฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย ค่าสินสอดของซีห้าล้านบาท ถ้าวันนี้ไม่มีจ่าย ก็เชิญไสหัวจากบ้านไปซะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ซีไม่ใช่แฟนผมครับ
นี่แกพูดแบบนี้หมายความว่าไง แกหลอกพี่สาวฉันเหรอ พูดความจริงมาเลยนะพูดสิ
ซีเป็นภรรยาผมครับ
นี่นี่แก
นะพี่นะ ช่วยผมสักครั้งนะครับ ถอยรถป้ายแดงให้ซอซะด้วย พี่คงไม่ได้เดือดร้อนอะไรสินะ
ใช่ กูเป็นคนผิด ผิดที่ช่วยเหลือคนเนรคุณอย่างมึง
พี่ฟู พี่ดูนี่สิ หมิงอ่ะยืมเงินพี่ไปสองแสน นี่ก็เกือบสองปีแล้วนะ ไม่เห็นมันเอาเงินมาคืนให้พี่สักที นี่ มันมีเงินอะไปซื้อนาฬิกาแพงๆให้เมียมัน แต่มันไม่มีเงินมาคืนให้เราเนี่ยนะ
เขาอาจจะโพสเล่นๆก็ได้ใครจะไปรู้อาจจะเป็นของปลอมก็ได้
ไม่ใช่พี่ พี่ดูดีๆ นี่ เดือนก่อนเขาไปเที่ยวเกาหลี นี่เขาซื้อกระเป๋าชาแนลให้เมียมันด้วย นี่มันไปนี่ไปนู่นใช้เงินฟุ่มเฟือยแต่มันไม่มีเงินมาคืนให้เราเนี่ยนะ
นาเดี๋ยวน้องแกมีแกก็เอามาคืนเองแหละแล้วที่สำคัญตอนนี้ เราก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินสักหน่อย
มันไม่ใช่ว่าเราเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนนะพี่ มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของคนเรา พี่ลืมไปแล้วเหรอ ตอนที่หมิงมายืมเงินกับเราอะเราลำบากแค่ไหน ที่รัก อาการแม่ครั้งเนี้ยหนักมากเลยนะ เงินเก็บที่เรามีอะ คงไม่พอจ่ายค่ารักษาแน่ๆเลยอะ
พี่ คุณไม่ต้องห่วงนะเรื่องค่ารักษาของแม่ เดี๋ยวผมจะจัดการเอง
สวัสดีสวัสดีครับพี่ฟู่สวัสดีครับซอ
หมิงมาได้ไงเนี่ย
เออคือคือว่าพี่ฟู่ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับพี่นิดหน่อยอะครับ
ได้ได้เดี๋ยวเราลงไปคุยข้างล่าง เออหมิง มีเรื่องอะไรหรอดูสีหน้าไม่ดีเลยอ่ะ
คืองี้ครับพี่ ผมโดนโกงเงินอะ ตอนนี้ติดหนี้นอกระบบอยู่สองแสน ผมต้องการใช้เงินด่วนมากผมเลยว่าอยากจะมาขอยืมกับพี่หน่อย
สองแสนเลยเหรอ
ใช่พี่ ถ้าผมไม่ได้วันนี้ผมตายแน่ๆเลย ผมรู้ว่า พี่อะ ต้องใช้เงิน แต่ผมไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆอ่ะผมถึงได้มาขอร้องพี่ นะพี่นะ ช่วยผมสักครั้งนะครับ
ตอนนี้เงินเก็บพี่อ่ะ ก็ต้องเอาไว้รักษาแม่ ถ้าพี่เอายืมให้เองอ่ะ พี่เองก็เดือดร้อน งั้นเดี๋ยวหมิงเอาเงินนี้ไปใช้ก่อนนะ เรื่องค่ารักษาแม่พี่อ่ะ เดี๋ยวพี่กาซอเราจะหาวิธีเอง
ขอบคุณพี่มากๆนะครับ ขอบคุณพี่จริง
ไม่เป็นไร
ๆงั้น ยังไงผมจะ รีบเอามาคืนให้พี่นะครับ เออแต่ว่าพี่ฟู่ครับซอครับ เรื่องนี้ผมขอร้องแล้วครับ อย่าให้เมียผมรู้เด็ดขาดเลยนะครับ ไม่งั้น เมียต้องหาเรื่องทะเลาะกับผมแน่เลย งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วตอนเนี้ยพี่จะเอายังไง พี่จะไปทวง หรือว่าให้หนูไปทวง
จะไปทวงอะไรกัน ไอ้หมิงอ่ะมันเป็นน้องชายพี่ อีกอย่าง น้องก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่คืน เอางี้ เดี๋ยวอีกสองสามวันน่ะพี่จะเจอหมิง พี่จะถามเขาเองนะ
งั้นพี่รีบจัดการเลยนะ ถ้าพี่ไม่จัดการอ่ะ หนูจะไปจัดการเอง แม่คะ สปาร้านนี้เป็นยังไงบ้างคะแม่
ดีมากเลยจ้ะลูก
แหม จะให้ไม่ดีได้ไงคะแม่ สปาร้านนี้นะ เป็นสปาที่ดีที่สุดในเชียงใหม่เลยนะคะแม่ ไป เดี๋ยวเราไปนั่งรอที่โซฟาก่อนนะคะ
จ้ะจ้ะ
แม่คะ นั่งก่อนนะคะ
จ้า
แม่ เดี๋ยววันนี้หนูซื้อครีมนี้กลับบ้านไปให้แม่ใช้ด้วยนะครีมนี้ใช้ดีมากเลยนะคะแม่
อ๋อ จ้าลูก เออ ยียี
อะไรคะแม่
นั่นมันปิงปิงภรรยาหมิงไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะแม่ โห ดูสิ หมิงนะ ติดเงินพี่ฟู่ไม่ยอมคืน แต่กลับมีเงินให้เมียตัวเองมาทำสปาร้านหรูๆแบบนี้ แม่คะ แม่นั่งรอหนูที่นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูมานะคะ ปิง
อ๋อสวัสดีค่ะซอ
สวัสดีจ้ะ นี่ หมิงไม่ได้มาด้วยเหรอ
ออฟไม่ได้มาด้วยค่ะช่วงนี้พี่หมิงงานยุ่งอะค่ะ
เหรอ ดีแล้วที่พี่เจอปิงวันเนี้ย พี่มีอะไรจะบอก
โหลูกพี่ออกรถใหม่โคตรแจ่มเลยอะ
พอดีซื้อให้ซ้อนอ่ะ รถที่ใช้อยู่เก่าแล้วแกบอกอยากได้รถใหม่ก็เลยจัดให้
ผมละอิจฉาซ้อจริงๆ
แหมพี่ฟู่ ถอยรถป้ายแดงให้ซอซะด้วย พี่คงไม่ได้เดือดร้อนอะไรสินะ นี่อย่าบอกนะว่ากะอีเงินแค่สองแสนน่ะ ถึงก็ต้องมาทวงผมถึงที่นี่
นี่ยังพูดอะไรอ่ะ พี่บอกแล้วว่าจะทวงเงินเอง
ก็ใช่ไง พี่ไม่ได้มาทวงเองหรอก แต่พี่อ่ะให้ซ้อมาทวงที่เมียผม ตอนที่ผมไปยืมเงินกับพี่อ่ะ ผมเคยบอกกับพี่แล้วนี่ ว่าอย่าให้เมียผมรู้ตอนนี้เมียโกรธไวๆผมแค่ไหนอ่ะ
โธ่ เป็นผู้ใหญ่ภาษาอะไรกัน ยืมเงินให้น้องชายแค่นี้ถึงกับต้องให้เมียไปทวง ตัวเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแถมยังซื้อรถใหม่ให้เมียเรื่องแค่เนี้ยก็ไม่รักษาคำพูด
นี่มึงเป็นใคร มึงหุบปากไปเลยนะ ถ้ามึงไม่รู้เรื่องมึงก็อย่าพูดหมิง พี่ยืมเงินให้เองเนี่ยพี่ผิดใช่ไหม พี่พูดตรงๆเลยนะ อย่าว่าแต่แค่ซ้อไปทวงเลย พี่อะไปทวงเงินถึงหน้าบ้าน พี่ก็ไม่ผิดเพราะเองอะ เป็นคนติดหนี้พี่
ได้ เก่งเงินแค่สองแสนอ่ะ พิง เอาขึ้นไป แล้วหลังจากนี้ ก็ไม่ต้องขอความช่วยเหลือกันอีก
เดี๋ยว
มีอะไรอีก
ที่ผ่านมา กูช่วยเหลือมึงทุกอย่าง มึงรู้ไหม ตอนที่กูยืมเงินให้มึงอ่ะ เป็นตอนที่กูเดือดร้อนที่สุด มึงยืมกูไปสองปี กูไม่เคยทวงมึงสักครั้ง แต่มาตอนนี้ กูกลายเป็นคนผิด ใช่ กูเป็นคนผิด ผิดที่ช่วยเหลือคนเนรคุณอย่างมึง ต่อจากนี้ไป เราจะเป็นคนที่ไม่รู้จักกัน ใส่หัวไป ต้องเสร็จในภายในอาทิตย์นี้
พ่อคะ นี่เกเฉลี่ยของหนูค่ะ
พ่อกำลังยุ่งอยู่อย่ามายุ่งกับพ่อ ก็ยังไงต้องให้เสร็จถ้าไม่เสร็จไม่ได้นะเข้าใจไหม
พ่อคะ
พ่อคุยโทรศัพท์ไม่เห็นเหรอ งานที่ผมสั่งให้คุณทำอ่ะทำเสร็จหรือยัง
ยังไงวันจันทร์ผมจะรีบจัดการให้นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดผมพอดีครับ ผมกำลังจะพาครอบครัวไปเที่ยวครับ
อะไรนะวันหยุด ผมเป็นเจ้านายคุณผมยังไม่มีวันหยุดเลย ถ้าคุณไม่ส่งงานให้ผมวันนี้ ปีนี้คุณอย่าหวังว่าจะได้รับโบนัส
พ่อคะ
พ่อคุยโทรศัพท์ไม่เห็นเหรอ
พ่อคะ
หืม
วันนี้พ่อต้องไปทำงานหรือเปล่าคะ
ไม่ไปแน่นอนลูก วันนี้เป็นวันอาทิตย์ พ่อมีเวลาอยู่กับลูกทั้งวันเลยนะ
เย้ หนูดีใจที่สุดเลย หนูอยากให้ทุกวันเป็นวันอาทิตย์ หนูจะได้อยู่กับคุณพ่อ
<laughs> พ่อก็เหมือนกันลูก อืมว่าแต่ วันนี้เราจะไปไหนกันดีนะ
หนูอยากไปสวนสัตว์ค่ะ
ได้เลย เย้
เย้
เออคุณผิง งั้น วันจันทร์คุณค่อยมาเคลียร์งานให้ผมก็ได้
เดี๋ยวผมจะไปจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยครับ
ไม่เป็นไร วันนี้เป็นวันครอบครัว
ได้ครับบอส ขอบคุณบอสมากนะครับ ครับสวัสดีครับ
ผมบอกคุณแล้วว่างานนี้ยังไงต้องเสร็จในภายในอาทิตย์นี้
พ่อคะ นี่เกเฉลี่ยของหนูค่ะ
พ่อกำลังยุ่งอยู่อย่ามายุ่งกับพ่อ ก็ยังไงต้องให้เสร็จถ้าไม่เสร็จไม่ได้นะเข้าใจไหม
พ่อคะดูนี่สิคะหนูมีอะไรจะให้พ่อกิน
หนูทำอะไรของหนูเนี่ย เอกสารพ่อเลอะหมดแล้วเนี่ย
หนูขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจ หนูแค่อยากให้พ่อกินเฉยๆ
ไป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 กินที่โต๊ะนู้นไป
พ่อคะ วันอาทิตย์นี้พาหนูไปเที่ยวสวนสัตว์ได้ไหมคะ
ถิง ลูกอยากดูอะไร ลูกก็ดูจากในทีวีสิลูก ช่วงนี้พ่องานยุ่งมาก นะพ่อรีบไปทำงานก่อนนะ
ขอบคุณที่มาใช้บริการนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
คุณลูกค้าคะรถของคุณลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รบกวนคุณลูกค้าเซ็นชื่อตรงนี้ให้หน่อยนะคะ ปากกาค่ะ ส่วนนี้เป็นนามบัตรของอู่ยิ่งเจริญนะคะ ถ้าคุณลูกค้ามีปัญหาอะไรสามารถติดต่อกับทางเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ขอบคุณครับ พ่อกลับมาแล้วลูก หนูจะไปไหน
อืม พ่อไม่ใช่ต้องทำงานเหรอคะ พ่อคะ วันอาทิตย์นี้พาหนูไปเที่ยวสวนสัตว์ได้ไหมคะ
ถิง ลูกอยากดูอะไร ลูกก็ดูจากในทีวีสิลูก ช่วงนี้พ่องานยุ่งมาก นะพ่อรีบไปทำงานก่อนนะ มานั่งนี่ลูกมา วันนี้ พ่อจะพาหนูไปสวนสัตว์นะ
แล้วพ่อไม่ต้องทำงานเหรอคะ
งาน ก็ต้องทำที่บริษัทสิลูก ต่อจากนี้ไปทุกวันอาทิตย์ จะเป็นวันของหนูนะ
ค่ะ เย้